สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone welcome back to After You s n o r k e l i n Today is the special day uh, We are traveling to l u g a n o Now we are in l u g a n o um, Yeah we're close to it Yeah w e r k in g t o g c n y n o n l u g a n o is 9 kilometers away อ uh ันนี้ค่ะเพื่อนๆเตรียมของขวัญรอบๆวันเกิดนะคะมาให้คุณ สามีนะคะเขายังไม่รู้นะเนี่ยว่าเราเตรียมของขวัญไว้ให้แล้วก็วันนี้เราจะไปที่อ,อ,อิตาลีนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนึ่งต้องไปจัดกระเป๋านะคะแล้วก็ทานอาหารเช้าหวังว่าผู้รับจะเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็แฮปปี้กับของขวัญชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวซ่อนๆไว้ใต้โต๊ะทำงานดีกว่า o k เค so this is my Sixtieth birthday, birthday. <laughs> as you can see, it says here. All well, our memories together will never be taken away, no matter how old we are, or how old we get, and how many birthdays pass by. I'll always be here for you. Happy birthday, my love. That's very nice. Who's it from? There's no name on it. Huh? There's no name. Is it my secret girlfriend? or Was it my wife? Mine. Ah, it's my wife. Okay, Mrs. Jane. So here we have. A nice rose. Red rose. Red rose. Uh -huh. um, and a window, red box. And my red box. red rose in the red box. What's this inside? I don't know. Let's have a look. It's very nicely packed. Um, <laughs> nice. How do you feel today, honey? I oh, feel good. good. Yeah, I relaxed last night and. I knew it wasn't going to go to work today, so it's nice to have a change because otherwise it's a pressure every day of working. Yeah, today, we're back. Oh, look, did you take box? <laughs> ah, computer supplies. <laughs> oh, Let's have a look. These are Tintin Oh, the shirt <laughs> Very yeah. nice Here's the shirt, let me see what size it is I'm going to stop at the next viewport I'm to stop That's right And we will pass the canton trees here Yeah It's cloudy and sunny, you it. ตอนนี้นะก็จะจะอยู่ในเมืองในในคันโทนะคะคันโทนก็คือจังหวัดทิชิโนนะอยู่ฝั่งกับชายแดนของอิตาลีนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันพิเศษสุดหน่อยนะเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อบ้านนะคะเราก็เลยไม่ไม่ทำงานหนึ่งวันนะก็มาพักผอนนะคะตอนนี้ก็กําลังเดินทางโดยรถยนต์กําลังจะมุ่งหน้าไปที่ ลูกาโนนะคะเดี๋ยวไปยนลูกาโนลูกาโนลูกาโนคืออาจจะเป็นครั้งแรก this is the first time ลูลูกาโนโอเคลูกาโนลูกาโนลูกาโนนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นครั้งแรกที่หนึ่งมาที่เนี่ยแต่คุณ ที่สุดก็คือลูการโนเนาะแต่ว่าที่นี่จะมีลูการโนและลูคานโนะคะก็เดี๋ยวหนึ่งจะพยายามทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะโซนนี้คนสออ่วนใหญ่จะพูดภาษาอิตาเลียนกันนะคะแต่ดูจากป้ายโฆษณาหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆจะเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังม,มุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารนะจะทานอาหารกลางวันกันก่อนวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ10-15องศาเซลเซลียสนะคะตอนนี้แล้วก็เวลาก็ประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งนะทานข้าว <No. S 1> มื้อกลางวันเลนเลยนะเดี๋ยวหนึ่งให้ชมภาพข้างหน้านะคะบรรยากาศข้างหน้านะลูกค้กลูคัหนโอเค อิตาเลียนไซ how many minutes left we will ride in the this l n g s e <Seven> v minutes อ h oh, <seven S 2> minutes alike, อีกเจ,เจนาทีนะเพื่อนๆอันนี้เข้าอุโมองกันนะฮะโผล่พ้นโมงออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆอ่า uh-huh traffic jam well it's not going to go road works okay Oh, that's a up here yes a you see a little house down there <laughs> i waiting oh they're cleaning up the roads <laughs> เพื่นเปลีน่ลนคนถือกล้องให้ก็โอ้ยแล้วแต่สีไซส์ไปตุ่ตีบเัวแดงเนาะนะคะก็ใกล้จะถึงร้านอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆเ,เนี่ยก็น่าจะเป็นร้านที่มีวิวติดกับทะเลสาบนะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะแล้วก็บ้านเรือนของคนนู้นน่ะมีลิฟด้วยนะคะ เราอยู่ในตัวเมืองท่องเที่ยวนะคะเพืเ่อนๆเนี่ยลูคาโนนะคะลูคาโนเนี่ย,ะะยอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแต่ว่าค่ำคืนนี้เราจะไปนอนที่โรงแรมที่อยู่ในฝั่งของประเทศอิตาลีนะคะนี่มีบ้านอยู่บนภูเขามีบันไดขึ้นไปด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเอออิตาเลียนเอ่ออะฮะ is Hawaii style ต้นนี้อ่า is Hawaii style how what how Hawaii Hawaii yeah Hawaii style tropical a ่า yeah it's tropical yeah yeah It is t r o p i c a l it's very w a r m t นะคะสไตล์ tropicana สไตล์ก็จะออกแนวเอ่อ mediterranean คือทะเลแล้วก็มีต้นมะพร้าวมีต้นไม้ออกแนวเหมือนโอ้ถนนแคบมากเลยนะคะเหมือนแนว mediterranean อะ add the same mediterranean c o r r e c t e yes mediterranean climate อ๋อใช่

แล้วก็เท่าที่คุยกันเนี่ยไม่ได้แพลนอะไรไว้มากมายนอกจากโรงแรมนะคะก็หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็อาจจะเดินชมวิวหรือไม่ก็อาจจะขับรถไปที่ลูคานโคเัสลูคานโนอย่าอย่าก็อันนี้อยู่ในลูคานโนนะคะก็อาจจะขับรถไปชมอีกเมืองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะทำเป็นพาร์ทหนึ่งสองสามสี่ห้านะเพื่อน นอิตาเลียนเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน turn right in 200 meters and then immediately turn left บ้านบางหลังก็อยู่ตามแนวภูเขานะคะบางหลังก็อยู่พื้นราบนะ Now turn right แต่เท่าที่สังเกตอ่ะบ้านเขาจะมีสีส้วสีเหลืองสีเหลืองเข้มสีน้ำตาลสีชมพูหลากหลายเฉดสีเลยนะคะ